สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายน คศ 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันวันของโอม MBK นะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดโดยเสี่ยโอม MBK หรือดลปกรณ์นนทหิรันโชตินะครับก็ เป็นโปรโมเตอร์รุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ วันนี้นัดปฐมฤกษ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You และก็แอปพายทีวีนะครับเป็นต้นไปนะครับ 18.00 น.แล้วก่อนมวยชกนะครับมีอาหารมาเลี้ยงหลายรายการนะครับมีทั้งข้าวมันไก่ตีน้อยกระชิน ของ เสี่ยหนุ่มครับตีน้อยกระชินนะครับก็ถือว่าเป็นข้าวมันไก่ที่มาแรงแซงทางโค้งนะครับ มาดูคู่ที่1ในรายการศึกมวยมันวันของโอม MBK นัดปฐมฤกษ์กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรแดงวันของโอม MBK หรือทีเด็ด99หรือสิทธิ์ครูแป๊วครับเป็นนักมวยที่มาแทนบัวเก้ายอดนักชกจากพัทลุงนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด99น้ำหนักไปปล่อยก็อยู่ที่52กิโลกรัมส่วนสูง165เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเหนือพยัคฆ์กวยบางคอแหลมหรือวิรพลสิทธิ์ปัญญาหรือเหนือเพชรเกียรติพัทรพันธ์นะครับเป็นนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีซ้อมในค่ายมวยจาติกอุบลน้ำหนักไปปล่อยที่50กิโลกรัมส่วนสูง164เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด106ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรแดงวันของโอม MBK ชั่งน้ำหนักได้107ปอนด์ลดไป1ปอนด์ส่วนทางด้านเหนือพยัคฆ์กวยบางคอแหลมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 106.1 ลดไป 0.1 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเหนือพยัคฆ์กวยบางคอแหลมนะครับก็เป็นมวยฝีมือเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเหนือพยัคฆ์กวยบางคอแหลมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะน็อกสุดที่รักหนุ่ยสี่มุมเมืองในยกที่3เมื่อที่8ตุลาคม2567ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเหนือพยัคฆ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรแดงวันของโอม MBK กันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยเข่าเป็นมวยขวาปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับขวางหน้าดันแทงดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรแดงวันของโอม MBK นะครับส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับไปแพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวาลีในยกที่5นะครับเมื่อที่30กันยายน 2567 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรแดงวันของโอม MBK นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่มวยเจ้าบ้านนะครับออกไปที่เพชรแดงวันของโอม MBK จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับมาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดขุนพลเกียรติจำรูนหรืออคมกิจหรือดีเซลเล็กลูกเจ้าแม่ตะเคียนเสาให้นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสระบุรีซ้อมในค่ายมวยเกียรติจำรูนที่จังหวัดสระบุรีนะครับอยู่กับสารวัตรจำรูนคำมานะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่54กิโลกรัมส่วนสูง170เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านยกมงคลเกียรติทรงวิทย์หรืออึ่งอุบลหรือไม้ไทยสิทธิ์ดอกจิกนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีซ้อมในค่ายมวยอึ่งอุบลน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่53กิโลกรัมส่วนสูง170เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด110ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านยอดขุนพลเกียรติจำรูนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 110.4 นะครับลดไป 0.4 นะครับส่วนทางด้านยกมงคล เกียรติทรงวิทย์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 110.9 ลดไป 0.9 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านยกมงคลเกียรติทรงวิทย์นะครับก็เป็นมวยเข่าสูงยาวเข่าดีเตะขาเจาะยางขวางหน้าดันแทงแล้วก็เป็นมวยที่กำลังมาแรงกำลังสดกำลังห้าวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยกมงคลเกียรติทรงวิทย์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านสิงห์บุรีสสิประภายิมในยกที่ 2 เมื่อนี้ 4 ตุลาคม 267 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านยกมงคลเกียรติทรงวิทย์เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านยอดขุนพลเกียรติจำรูนกันบ้างนะครับสไตล์การชกของทางด้านยอดขุนพลเกียรติจำรูนนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บบุดุดันธาตุทรหดดีและก็เป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดขุนพลเกียรติจำรูนนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนขุนหารดาบเลศปสเมื่อที่ 8 ตุลาคม 267 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านยอดขุนพลเกียรติจำรูนนะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรมงคลก้องธรณีมวยไทยหรือสามารถพยัคฆ์อรุณยิมหรือบั้งไฟแสนทิ้งทัวร์มวยไทยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดระยองซ้อมที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่55กิโลกรัมส่วนสูง170เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้าน แดนชัย ครับแคนชัยนะครับโทษทีแคนชัยพันดักรัตนบุรีหรือช่างนุ่นศรีสะเกษหรือมงคลอินหรือเดชบรรจงนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมในค่ายมวยพันดักรัตนบุรีที่จังหวัดสุรินทร์นะครับน้ำหนักปล่อยอยู่ที่56กิโลกรัมส่วนสูง165เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด115ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรมงคลก้องธรณีมวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 114.6 ขาดไปจุด4นะครับส่วนทางด้านแคนชัยพันดักรัตนบุรีชั่งน้ำหนักได้115ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านแคนชัยพันดักรัตนบุรีนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเข่าในดีไล่แขนเก่งบูดุดันแต่ทว่าเสียเปรียบรูปร่างครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแคนชัยพันดักรัตนบุรีนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะคะแนนเปลวสีเงินยออนามันนะครับเมื่อวันที่5ตุลาคม2567ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมงคลก้องธรณีมวยไทยกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยซ้ายซ้ายเจอซ้ายนะครับจังหวะฝีมือจัดจ้านแข้งซ้าย คมและก็แม่นแล้วก็เป็นมวยที่วงในไล่แขนเก่งฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีครับเพราะว่ามีครูมวยดีครับครูมวยระดับยอดมวยครับสามารถพยัคฆ์อรุณก้องธรณีคฤหาสน์สสุภาวันสมรักคำสิงห์ครับอยู่ที่นั่นหมดเลยครับวันนี้นี่คือสไตล์การชกของเขานะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะน็อกเจมส์ศักดิ์วันของโอม MBK ในยกที่3นะครับเมื่อวันที่12กันยายน2567ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านเพชรมงคลก้องธรณีมวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่3ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรมงคลก้องธรณีมวยไทยนะครับให้ไปอีก5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่3ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรมงคลก้องธรณีมวยไทยหรือสามารถพยัคฆ์อรุณยิมหรือบั้งไฟแสนทิ้งทัวร์มวยไทยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดระยองซ้อมในค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่55กิโลกรัมส่วนสูง170เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้าน แดนชัย ครับแคนชัยนะครับโทษทีแคนชัยพันดักรัตนบุรีหรือช่างนุ่นศรีสะเกษหรือมงคลอินหรือเดชบรรจงนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมในค่ายมวยพันดักรัตนบุรีที่จังหวัดสุรินทร์นะครับน้ำหนักปล่อยอยู่ที่56กิโลกรัมส่วนสูง165เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด115ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรมงคลก้องธรณีมวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 114.6 ขาดไปจุด4นะครับส่วนทางด้านแคนชัยพันดักรัตนบุรีชั่งน้ำหนักได้115 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านแคนชัยพันดักรัตนบุรีนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเข่าในดีไล่แขนเก่งบูดุดันแต่ทว่าเสียเปรียบรูปร่างครับนี่คือสไตล์การชกของด้านแคนชัยพันดักรัตนบุรีนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะคะแนนเปลวสีเงินยออนามันนะครับเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2567 ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมงคลก้องธรณีมวยไทยกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยซ้ายซ้ายเจอซ้ายนะครับจังหวะฝีมือจัดจ้านแข้งซ้าย คมและก็แม่นแล้วก็เป็นมวยที่วงในไล่แขนเก่งฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีครับเพราะว่ามีครูมวยดีครับครูมวยระดับยอดมวยครับสามารถพยัคฆ์อรุณก้องธรณีคฤหาสน์สสุภาวันสมรักคำสิงห์ครับอยู่ที่นั่นหมดเลยครับวันนี้นี่คือสไตล์การชกของเขานะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะน็อกเจมส์ศักดิ์วันของโอม MBK ในยกที่3นะครับเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านเพชรมงคลก้องธรณีมวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่3ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรมงคลก้องธรณีมวยไทยนะครับให้ไปอีก5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่ 4 ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างด้านเพชรเอเชียบางแสนไฟขับหรือชลบุรีอาร์ตมวยไทยยิมหรือหนุ่มราศีหรือเพชรขุนศึกนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยบางแสนไฟคลับนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่62 กิโลกรัมส่วนสูง 176 เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านชัดชัยดาบรันสารคามหรือฟ้าประธานนะครับหรือพยัคฆ์ไร้เสียงนะครับก็ถือว่าเหลือเวทีไปนานนะครับน้ำหนักไปปล่อยก็อยู่ที่60 กิโลกรัมส่วนสูง 173 เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด 126 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรเอเชียบางแสนไฟคลับนะครับชั่งน้ำหนักได้ 126.5 ลดไปจุด5นะครับส่วนทางด้านชัดชัยดาบรันสารคามชั่งน้ำหนักได้ 125.7 ขาดไปจุด3ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านชัดชัยดาบรันสารคามนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายแรงต่อยซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงแล้วก็ปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันหัวใจใหญ่กว่าตับหัวใจเกินร้อยครับนี่คือสไตล์การชกของน่านชัดชัยดาบรันสารคามนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนโรนัลโดสิทธิ์เพชรแท้ นักชกจากออสเตรเลียเมื่อวันที่ 13 กันยายน 267 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านชัดชัยดาบรันสารคามนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงบู๊ดุดันขวางหน้าดันแทงเข่าแหลมแทงเจ็บแล้วก็เหลี่ยมเชิงดีอาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านทรงเดชเพชรนาคาเมื่อวันที่ 26 กันยายน 267 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับนะครับให้ไปอีก 5 ดาวจัดไปให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ